เดินหน้ามาครึ่งทางแล้วนะคะสำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงระหว่างความร่วมมือไทยและจีนระยะที่หนึ่งจากกรุงเทพถึงโคราช โดยโครงการนี้ได้แบ่งสัญญาออกเป็นทั้งหมด สิบสี่ สัญญา ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็มีการเซ็นสัญญางานโยธาได้ผู้รับจ้างแล้ว ห้า สัญญา เดินหน้าก่อสร้างส่งมอบแล้วเรียบร้อยไป หนึ่ง สัญญาและกำลังก่อสร้างอีก หนึ่ง สัญญา ซึ่งตอนนี้กลายเป็นครึ่งทาง เจ็ด สัญญาแล้วค่ะ และวันนี้เราจะมาอัปเดตทั้งหมด สิบสี่ สัญญาให้ฟังว่ามีความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้าง พร้อมฟังรายละเอียดแต่ละสัญญาในคลิปนี้ได้เลยค่ะโครงการรถไฟความเร็วสูงระหว่างความร่วมมือรัฐบาลไทยและจีนมีระยะทาง สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร สำหรับระยะที่หนึ่งจากกรุงเทพถึงโคราช ภายใต้รูปแบบรัฐต่อรัฐ โดยฝ่ายไทยลงทุนทั้งโครงการและก่อสร้างเองทั้งโครงการ ในส่วนของประเทศจีนมีหน้าที่ออกแบบคุมงานก่อสร้างวางระบบราง ระบบไฟฟ้าจัดหาขบวนรถไฟความเร็วสูง ฝึกอบรมบุคลากรเดินรถ โดยโครงการระยะที่หนึ่งจากกรุงเทพถึงโคราชได้แบ่งสัญญาการสร้างงานโยธาออกเป็น สิบสี่ สัญญา ซึ่งจะมาอัปเดตให้ฟังแต่ละสัญญาดังต่อไปนี้ค่ะสัญญาที่ หนึ่งจุดหนึ่ง จากกลางดงถึงปางอโศก ระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตร ผู้ก่อสร้างคือกรมทางหลวง ได้สร้างเสร็จเรียบร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และส่งมอบให้การรถไฟแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สัญญาที่สองจากสีคิ้วถึงกุดจิกระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตร โครงการประกอบด้วยโครงสร้างยกระดับวางรางรถไฟความเร็วสูง สี่ กิโลเมตร และโครงสร้างระดับดินอีก เจ็ด กิโลเมตร รวมเป็น สิบเอ็ด กิโลเมตร ความคืบหน้าแล้ว สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีงานก่อสร้างโรงซ่อมรถไฟและอาคารประกอบอีก แปด อาคาร ผู้รับจ้างก็คือบริษัท Civil Engineering และเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกาที่ผ่านมา การรถไฟก็ได้ลงนามก่อสร้างงานโยธาอีก ห้า สัญญา ซึ่งผู้รับจ้างสามารถเข้าพื้นที่เดินหน้าก่อสร้างได้ทันที โดยใช้เวลาในการก่อสร้าง สาม ปี เริ่มจากสัญญาที่ สามจุดสอง อุโมงค์ช่วงมวกเหล็กถึงลำตะคองระยะทาง สิบสองจุดสองสาม กิโลเมตร มีบริษัทนวรัตน์พัฒนาการเป็นผู้ก่อสร้าง เนื้องานเป็นงานโครงสร้างทางรถไฟ สิบสองจุดยี่สิบสาม กิโลเมตร คันทางระดับดิน สามจุดสองเจ็ด กิโลเมตร อุโมงค์ความยาว แปด กิโลเมตร ทางยกระดับ ศูนย์จุดเก้าหก กิโลเมตร งานอาคารและสิ่งปลูกสร้าง สี่ แห่ง และงานรื้อย้ายต่างๆ ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้าง หนึ่งพันแปดสิบ วัน สัญญาที่ สามจุดสาม ช่วงบันไดม้าถึงลำตะคอง ระยะทาง ยี่สิบหกจุดสิบ กิโลเมตร มีบริษัทกรุงธนเอนจิเนียร์เป็นผู้ก่อสร้าง เนื้องานจะเป็นงานโครงสร้างทางรถไฟ คันทางระดับดิน งานสถานีปากช่อง งานอาคารและสิ่งปลูกสร้างรองรับงานระบบรถไฟฟ้า สาม แห่ง และงานรื้อย้ายต่างๆ ระยะเวลาก่อสร้าง หนึ่งพันแปดสิบ วัน สัญญาที่ สามขีดสี่ ช่วงลำตะคองถึงสีคิ้ว และกุดจิกถึงโคกกรวด ระยะทาง สามสิบเจ็ดจุดสี่ห้า กิโลเมตร มีบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์เป็นผู้ก่อสร้างนะคะ เพราะถึงแม้บริษัทอิตาเลียนไทยจะเสนอราคาต่ำเป็นรายที่สอง เนื่องจากกลุ่มบริษัท บี พี เอ็น พี ซึ่งเสนอราคาต่ำสุดเนี่ยไม่ผ่านคุณสมบัติตามเกณฑ์ สำหรับเนื้องานก็จะมีคันทางระดับดิน สิบสี่จุดสิบสอง กิโลเมตร ทางยกระดับ ยี่สิบสามจุดสามสาม กิโลเมตร งานอาคารและสิ่งปลูกสร้างรองรับงานระบบรถไฟฟ้า แปด แห่ง และงานรื้อย้ายต่างๆ ระยะเวลาก่อสร้าง หนึ่งพันแปดสิบ วัน และสัญญาที่ สามจุดห้า ช่วงโคกกรวดถึงนครราชสีมาระยะทาง สิบสองจุดสามแปด กิโลเมตร มีกลุ่มกิจการร่วมค้า เอส พี ที เค เป็นผู้ก่อสร้าง เนื้องานก็จะเป็นโครงสร้างทางรถไฟระยะทาง สิบสองจุดสามแปด กิโลเมตร เป็นคันทางระดับดิน เจ็ดจุดแปดห้า กิโลเมตร ทางยกระดับ สี่จุดห้าสาม กิโลเมตร งานสถานีนครราชสีมา งานอาคารและสิ่งปลูกสร้างรองรับงานระบบไฟฟ้า และงานรื้อย้ายต่างๆ ระยะเวลาก่อสร้าง หนึ่งพันแปดสิบ วัน และสัญญาที่ สี่จุดเจ็ด ช่วงสระบุรีถึงแก่งคอย ระยะทาง สิบสองจุดเก้าเก้า กิโลเมตร ก็ได้บริษัท Civil Engineering เป็นผู้ก่อสร้าง เนื้องานจะเป็นการก่อสร้างทางยกระดับ งานสถานีสระบุรี ศูนย์ซ่อมบำรุงทางหนึ่งแห่ง งานอาคารและสิ่งปลูกสร้างรองรับงานระบบรถไฟฟ้า และงานรื้อย้ายต่างๆ ผลงานของ Civil Engineering ก็อย่างเช่น มอเตอร์เวย์บางปะอินถึงโคราช หรือว่าถนนสายบางกอกน้อยถึงนครชัยศรี ระยะเวลาในการก่อสร้าง สาม ปีนะคะ ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นเนี่ยทางฝ่ายจีนก็จะเริ่มวางระบบรางใช้เวลา สอง ปี และคาดว่าในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเริ่มทดสอบเดินรถ และเปิดให้บริการต่อไปค่ะ นายสุรนเดช ทูปะวิโรจน์ได้กล่าวถึงสัญญาอีก เจ็ด สัญญาที่เหลือ วงเงินรวมกว่า หกจุดหก หมื่นล้านบาท จะประกอบด้วยสัญญา สามจุดหนึ่ง ช่วงแก่งคอยถึงกลางดง และช่วงปางอโศกถึงบันไดม้า ระยะทาง สามสิบจุดยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ซึ่งสัญญานี้เนี่ยโดนปปช.สอบนะคะ โดยล่าสุดคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ได้วินิจฉัยว่าบริษัท บี พี เอ็น พี เนี่ยมีคุณสมบัติครบถ้วนตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ ซึ่งคาดว่าจะเสนอผลประมูลต่อที่ประชุมบอร์ดการรถไฟนะคะ ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเตรียมในการลงนามสัญญาต่อไปค่ะ มาดูที่สัญญา สี่จุดหนึ่ง นะคะ ช่วงบางซื่อถึงดอนเมือง ระยะทาง สิบห้าจุดยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร เนื่องจากสัญญานี้เนี่ยเป็นโครงการที่ทับซ้อนกับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบินนะคะ ก็เลยต้องมีการเจรจากับกลุ่ม ซี พี ซึ่งจะหาข้อสรุปภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัญญาที่ สี่จุดสอง ช่วงดอนเมืองถึงนวนคร ระยะทาง ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสิบ กิโลเมตร สัญญาที่ สี่จุดสาม ช่วงนวนครถึงบ้านโพ ระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตร สัญญาที่ สี่จุดสี่ เป็นศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อย ที่บริษัทอิตาเลียนไทยประมูลได้นะคะ แต่รอให้คณะกรรมการรถไฟเนี่ยตัดสินก่อน และสัญญาที่ สี่จุดห้า ช่วงบ้านโพถึงพระแก้ว ระยะทาง สิบสามจุดสามศูนย์ กิโลเมตรนะคะ ที่จะต้องเคลียร์ ในเรื่องของ อี ไอ เอ ที่มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมและ รู้สึกจะมีเรื่องของมรดกโลกเข้ามาด้วยนะคะ ที่สถานีอยุธยา และสัญญาที่ เจ็ด ก็คือสัญญา สี่ขีดหก ช่วงพระแก้ว สระบุรี ระยะทาง สามสิบเอ็ดจุดหกศูนย์ กิโลเมตร ทั้งนี้นะคะ คาดว่าจะสามารถลงนามได้อีก หก สัญญา ภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนที่เหลืออีกหนึ่งสัญญานะคะ ก็คือสัญญาที่ สี่จุดหนึ่ง ที่ได้กล่าวไปแล้วว่าจะต้องรอกลุ่ม ซี พี เข้ามาเจรจาเพื่อหาข้อสรุป เนื่องจากว่ามีโครงการทับซ้อนกับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินนั่นเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะถูกใจสำหรับใครที่รอฟังข่าวความคืบหน้านะคะ ของโครงการรถไฟความเร็วสูงระหว่างไทยจีน ซึ่งจริงๆแล้วระยะทางทั้งสิ้นเนี่ยจะมีสิ้นสุดอยู่ที่ปลายทางจากกรุงเทพถึงหนองคาย โดยเราได้พูดถึงระยะแรกก่อนก็คือจากกรุงเทพถึงโคราชนะคะ ถ้ามีข่าวความคืบหน้าอย่างไร เราก็จะรีบอัปเดตให้ท่านฟังค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ